ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกัน กับบรรยากาศ ภายในสวนเลยครับวันนี้พามาดูอาสมครับ <laughs> นี่ครับอาสมครับ อาสมผมเองครับ กระท่อมนั่นเลยครับนี่ครับ กระท่อมน้อยครับ เป็นอาสมเล็กๆครับ เอาไว้นั่งพักร้อนภายในสวนครับ นอกจากที่จะพามาดูอาสมของผมแล้วก็จะพามาดูนี่ครับ ผัก วอเตอร์เครสครับที่ผมปลูกไว้ครับ2กระถางครับ ไม่น่าเชื่อครับผม เอากิ่งเล็กๆมันมาจากที่ สั่งอาหารครับแล้วก็เขา ใส่มาในถุงเป็นผัก ไม่รู้ว่าผมสั่งอะไรกินครับแต่ว่ามันมี ต้นวอเตอร์เครสมาด้วยครับ ผมก็เลย เอากิ่งที่มันเหลือๆครับเอามาปัก ชำใส่ ในกระถางเล็กๆนี่ครับ2กระถางครับนี่ครับ น่าจะประมาณสัก <laughs> จำไม่ได้ครับ หลายอาทิตย์แล้วครับแต่ว่าที่ผมแปลกใจก็คือใบมันสวยงามมากครับ จากที่ว่า เป็นกิ่งเล็กๆแล้วก็ใบเล็กๆครับตอนนี้ ดูสิครับใบ สวยงามมากครับ ก็ไม่รู้ว่ามันไป โดนยาอะไรมาครับ อาจจะเป็นที่ดินครับเพราะว่าดินที่ผมปลูกผม เป็นดินที่หมัก แกบหมักขี้วัวไว้ครับนานแล้วครับ จนมัน จนดินมันร่วนครับ อาจจะมีธาตุอาหารเยอะครับ มันก็เลยทำให้ใบมันใหญ่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใบมันเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ แต่ว่าที่เคยกินมาก็คือเขาเอาไปทำเป็นสลัดครับ กินสดๆครับ แล้วก็บางคนก็เอาไปต้มจืดก็ได้ครับ แกงจืดนั่นแหละครับ ใช้เป็นผัก เอ้ย ใช้แทนผักได้เลยครับ มันก็เป็นผักดีๆนี่เอง <laughs> แต่ว่าชื่อมันก็คือเป็นชื่อแบบ เป็นวอเตอร์เกตครับ ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับ ใครแปลได้ก็ช่วยแปลนะครับ water นี่น้ำแน่นอนครับ มันคงเป็นผักที่ชอบน้ำครับ ก็เลยมี water มาด้วยครับ นี่ครับ water ก็แปลว่าน้ำครับ gate ประตูครับ หรือว่าจะแปลว่าผักประตูน้ำ <laughs> วอเตอร์เกต ผักประตูน้ำว่าสั้น <laughs> แปลไปทั่วทีปครับพี่น้อง ก็เป็นผักที่ปลูกง่ายๆครับ ก็เลยเอามาโม้ให้ฟังครับ เพราะว่าปกติแล้วผมปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยงามเท่านี้ครับ แต่วันนี้ก็ตกใจครับ นี่ครับใบสวยงามจริงๆครับ วอเตอร์เครสครับ จริงๆแล้วมันมีหลายพันธุ์ครับ สีม่วงก็มีครับ สีเขียวก็มี แล้วก็ อันนี้ก็วอเตอร์เกตครับ ผมก็ได้กิ่งมันที่เขาแถมมากับการสั่งอาหารนั่นแหละครับ ผมก็เอามาปลูกครับ <laughs> เอามาเหน็บๆ มันก็ขึ้นครับ แสดงว่าเป็นผักที่ปลูกง่ายขึ้นง่ายครับ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งครับ ใบจะใหญ่ครับ ใหญ่กว่าที่ปลูกในกระถางเมื่อกี้ครับ นี่ก็วอเตอร์เกตเหมือนกันนะครับ สีเขียวใบใหญ่ อันนี้ผมเคยดูในทีวีครับ เขาบอกว่าเอาไปทำเป็นสลัดได้ครับ กินเป็นผักสลัดครับ แต่ว่าใบที่ผมปลูกมันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีรอยเจาะครับของหนอนครับ ไม่รู้ว่าหนอนหรือแมลงครับ แต่ว่าก็จะกินได้ครับ แต่ใบมันจะแข็งๆนะครับ นี่ครับ เอาไปต้มจืดก็น่าจะได้เหมือนกันครับ เอาออกมาโชว์แล้วก็ต้องเอาเก็บไว้ที่เดิมครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปค้นคว้ากันครับว่ามันทำอะไรกินได้มั่งครับ นอกจากกินเป็นผักสลัดเลยครับ หรือว่าอาจจะกินได้แค่นั้นครับ อาจจะทำอย่างอื่น <laughs> คนก็ไม่นิยมอะไรประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวต้องเด็ดไปกินบ้างละครับ เพื่อประโยชน์ของสุขภาพของร่างกายครับ เพราะว่าพืชผักแต่ละชนิดมีประโยชน์กับร่างกายแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีไฟเบอร์ครับ มีกากใยครับ ดีกว่าว่ากินแต่หมูแต่ไก่ครับ เดี๋ยวก็ท้องผูกครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้อง กลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ